โรงงานที่สามนะคะ ซึ่งตอนนี้ในปีนี้เรากำลังจะเริ่มเปิดโรงงานที่สามเพื่อ เพื่อผลิต เครื่องทำน้ำร้อนแบบฮีทปั๊ม นั่นก็คือโรงงานของเราจะตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะคะ จังหวัดอยุธยาใกล้
คนจะรู้สึกว่าห้องน้ำมันต้องขาวๆ clean clean ไว้ก่อนเหมือนแบบขาวไปหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือนโรงพยาบาล
อืม
แต่หลังๆเนี่ย
<laughs>
คนเข้าใจแล้วก็เริ่มซึมซับความงามของสีอื่นๆ โดยเฉพาะสีดำสีเข้มๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมก็ค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันที่หลังๆลูกค้าบอกว่าขอห้องน้ำสีดำสีเข้มไปเลย
อืม
นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะกลัวเอ้ยมันเรื่องความสกปรกอะไรต่างๆ แต่ว่าเขายอมเทรดกันระหว่าง สิ่งที่เขาอยากได้กับสิ่งที่เขาอาจจะต้องดูแลรักษาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ
บ้านใหม่ทำเปลี่ยนห้องน้ำใหม่ทำบ้านใหม่ทำตกแต่งบ้านใหม่ทำสีใหม่ใน ยู เก้า แม้กระทั่งพวก ห้างใหญ่ๆคอนโดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาเขาเปลี่ยนพลังงานเนี่ยเขาก็สามารถเชื่อมโยงกับยุคใหม่ได้เช่นกันครับ ปัญญาการตกแต่งบ้านที่เป็นสีที่เป็นโลหะก็ทำให้เรามีทรัพย์มีความเฟื่องฟูในชีวิตเราเห็นเงินทองที่แวววาวเราก็อยากจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้า